สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 22 ครับพอดีอ่านวันที่ 23 เอ้ย <laughs> อ่านวันที่ 21 พิมพ์ผิด ครับสำหรับหวยลาวพัฒนารอบที่แล้วต้องขออภัยครับ ไม่มี 1 ชุดวินไม่มี 1 ถ้ามี 1 แตก 3 ตัวอีก และก็อะไรมันเป็นอะไรกับ 5 นักหนานะ ลาวพัฒนานะมันเป็นอะไรกับ 5 นักหนา <laughs> ลาวพัฒนาหวยเหมือนกับหวยรัฐบาลไทยครับ ที่มีอะไรก็7 7นักหนาอยู่เนี่ยสำหรับรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาก็มีแต่อะไรกับ5นักหนานะผมดูแป๊บนึงนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รอบหลังสุด มา 9 รอบอะสำหรับเดี๋ยวผมไหลตอนนี้คือเดินอยู่ครับ ไหลสุด 5 ครับ ลอง 1 5 1 1 5 นี่ไม่จางหายเอาง่ายๆไม่จางหายเลย 1 1 2 แป๊บนึงนะครับผมรันให้ดู 5 1 8 โอ้โหมาบ่อยมาก 1 กับ 5 1 กับ 5 และไอ้เรื่องไม่ใช่ละ วันนี้มันชนกันที่ 5 ด้วย <laughs> มันชนกันที่ 5 ได้ยังไง ชนกันที่ 5 ได้ยังไงผมไม่หลบครับ <laughs> ผมไม่หลบ นะครับก็ลืมทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปป.ลาวครับ FC ทางสปป.ลาวก็สบายดีครับ โอเคครับในเมื่อไม่ยอมหลบก็ 5 ครับวันนี้ 5 ต้องมี ผมว่ายังไง 5 ต้องยังอยู่ครับ 5 น่าจะยังอยู่นะครับจากสถิตินะครับ มันชนกันด้วยอ่ะถามว่ากลัวไหมตอนแรกก็กลัวเหมือนกันกลัว 5 จะหายแต่ก็ หลังๆชนมานี่ไม่เคยหายสักที <laughs> เป็นสุด 5 นะครับเอาชุดวินไปก่อนครับ ชุดวินคือ 1 3 5 7 8 ครับแทบจะเหมือนเอาชุดที่แล้วมาลงนะครับเพราะที่แล้วมันรอบงวดที่แล้วมันออก 5 1 8 3 5 นะครับ เลขมาซ้ำๆมาแล้วมาอีกได้นะครับอย่าทิ้งนะครับมาแล้วมาอีกได้เนาะเด่นสุด 5 ครับวิ่งบนรูดร่าง 5 นะครับ ชุดวินน่ะมันวินได้ 10 หางนะครับเหมือนกันครับจะเล่น3ตัวก็ได้ 10 หางถ้าคุณเล่นตรงโต๊ดก็ลงทุน 20 บาทนะครับ ถ้าเล่น 2 ตัวก็ลงทุนกี่บาทนะถ้า 10 หาง 40 บาทครับลงทุน 40 บาท ก็เหมือนลงทุน 60 บาทถ้าเล่นตัวละบาทนะถ้ามาก็ได้ 90 บาทก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ you know เข้าใจตรงกันนะ แต่ถ้ารับเล่น hardcore ก็เล่นแต่เจาะวันนี้เจาะสุด 5 นะครับเป็นสุด 5 15 ครับ เน้นที่ 15 นะครับ 38 78 ครับอันนี้คือชุดเน้นนะครับชุดเน้น แล้วก็ติดไปครับ 13 75 85 9 7ครับน่าจะแนวนี้ร้อยมัดหนึ่งครับ ดูดิวันนี้จะเป็นเช่นไรครับรอบนี้จะเป็นเช่นไร5115จะมีไหม ถามว่ากลัวไหมกลัวครับกลัวว่ามันชนแล้วมันจะหายแต่ มันชนแล้วอะชนแล้วชนอีกชนแล้วชนอีก ไม่เกินไม่กลัวครับ <laughs> ใส่คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ดีๆครับ <laughs> ครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผมสวัสดีครับ